สนับสนุนเบิ่งข่าวเมืองอุดรโดย สนใจอยากสร้างโรงงานผลิตอาหารและเครื่องสำอางใช้ทุนน้อย ติดต่อดรเภสัชโทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เก้า สอง เก้า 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 สาม ช่องคุณภาพระดับโลก ซี ที เอช ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว
พันตำรวจโทขจรฤทธิ์ วงษ์ราช รองผู้กำกับการสืบสวน สภ.เมืองอุดรธานี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวน ได้ทำการจับกุมนายวิรัตน์ แก้วไชย อายุ หกสิบ ปี อยู่บ้านเลขที่ หกร้อยสามสิบห้า หมู่ สิบ ตำบลแวง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร เซียนไก่ชน พร้อมของกลาง กัญชาแห้งอัดแท่งน้ำหนัก ยี่สิบเจ็ดจุดแปด กรัม สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งว่ามีการมั่วสุมเสพกัญชากัน ที่บ้านเช่าไม่มีเลขที่ ในหมู่บ้านใหญ่ ตำบลหมากแข้ง จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำกำลังไปทำการตรวจสอบพบ นายวิรัตน์ แก้วไชย ยืนอยู่บริเวณหน้าบ้าน จึงได้แสดงตัวขอตรวจค้น พบกัญชา อยู่ในกระเป๋า จึงได้ควบคุมตัวมายังสภ.เมืองอุดรธานี จากการสอบสวน นายวิรัตน์ แก้วไชย ให้การว่า ตนได้เดินทางกลับไปที่จังหวัดสกลนคร เพื่อเยี่ยมญาติพี่น้อง จึงได้ซื้อกัญชามาจากวัยรุ่นในหมู่บ้านในราคา ห้าร้อย บาท หลังจากนั้นตนก็นำกลับมาด้วยเพื่อไว้เสพคลายเครียดกับเพื่อนเซียนไก่ด้วยกัน จนมาถูกจับกุมเอาไว้ได้ดังกล่าว
สนใจอยากสร้างโรงงานผลิตอาหารและเครื่องสำอางใช้ทุนน้อย ติดต่อดรเภสัชโทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เก้า สอง เก้า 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 สาม ช่องคุณภาพระดับโลก ซี ที เอช ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว